เอาละวันนี้จะพามาเที่ยวชมคาเฟ่ที่อยู่ในฟาร์มเมลอน หรือจะเรียกว่าฟาร์มเมลอนอยู่ในคาเฟ่ดี อันนี้ก็คือเป็นตะงง เอาว่าก็คือเขาก็อยู่ด้วยกันอยู่นั่นแหละค่ะ ชื่อว่าฟาร์มสุขสมใจนะคะ อยู่ที่คลองหนึ่งธัญบุรี เดินทางมาง่ายมากๆค่ะทุกคนมันอยู่ใกล้รังสิตแค่นี้ ที่นี่นะคะสามารถมาได้กันทั้งครอบครัวเด็กเล็กเด็กน้อยมาได้ค่ะ เพราะว่าข้างนอกนะคะเขาก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องเล่นสนามเด็กเล่นต่างๆเอ่ยใดและที่สำคัญคนรักสุขภาพสายอาหาร vegetable ต่างๆนะคะ สามารถแวะมาได้ที่นี่คือมีเมนู healthy เยอะมากคือมากๆจริงๆ ดูจากเมนูที่ให้ดูไปตะกี้นะจ๊ะแล้วร้านเขาก็มีพวกผลิตภัณฑ์จากออร์แกนิกให้ได้เลือกชมเลือกซื้อไปด้วยนะจ๊ะฟาร์มสุขสมใจนะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทุกคนสามารถมานั่งชิลกันได้ หรือว่าจะเอางานมานั่งทำกันได้ ตรงนี้นะคะ ยาวๆชิลๆกันไปนะคะ เพราะว่านอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วเนี่ย ก็คือเป็นร้านอาหารไปในตัวมีเมนูให้เลือกที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกให้เลือกซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะ อย่างเมลอนเนี่ยที่นี่เขาปลูกกัน 3 สายพันธุ์เลยแล้วที่นี่นะคะเขาก็มีเมลอนเป็นแบบทั้งขายยกลูก หรือว่าจะกินแบบพร้อมทานก็ได้นะคะ ทางร้านเขามีแบบปอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีจ้ะและก็ยังมีนี่จ้ะผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกต่างๆ ให้ได้เลือกซื้อใครที่เป็นชาวปทุมธานีหรือแวะมาย่านรังสิตธัญบุรีก็แนะนำให้ลองแวะร้านนี้กันดูนะจ๊ะแล้วจะไม่ผิดหวังจ้ะ